ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์กันด้วยนะคะ เรามาทำความรู้จักกันนะคะว่า อัญมณีที่ได้มาจากห้วงอวกาศนั้น จะมีรูปร่างหน้าตาและต้นกำเนิดเป็นยังไง ติดตามรับฟังกันเลยค่ะ อัญมณีที่มาจากห้วงอวกาศนั้น ต้นกำเนิดมาจากหินดาวตก ที่เป็นเศษชิ้นส่วนขนาดเล็กของสสารระหว่างดาวเคราะห์ที่ตกเข้ามายังชั้นบรรยากาศของโลก และได้เสียดสีกับอนุภาคในชั้นบรรยากาศจนเกิดความร้อนและลุกสว่างขึ้นมา โดยเราจะเห็นดาวตกเพียงไม่กี่วินาทีที่ปรากฏเป็นเส้นสว่างพุ่งผ่านไปยังท้องฟ้า และหากพวกมันยังคงเคลื่อนที่อยู่ในอวกาศ และยังไม่ได้เข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลก วัตถุเหล่านี้จะเรียกว่าสะเก็ดดาว โดยปกติแล้วเราจะเห็นดาวตกเพียงไม่กี่ดวง แต่ในบางครั้งดาวตกที่เห็นในบางคืนก็มีมากเป็นพิเศษ เราจะเรียกปรากฏการณ์ที่มีดาวตกเป็นจำนวนมากนี้ว่า ฝนดาวตก สำหรับสะเก็ดดาวที่ตกมายังพื้นโลกที่มีมวลมากพอที่คงเหลือหินและโลหะไว้จากการถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ และได้กระทบลงบนผิวโลก เราจะเรียกวัตถุนี้ว่าหินอุกกาบาต ในปัจจุบันมนุษย์ได้ค้นพบหินอุกกาบาตบนพื้นผิวโลกกว่า ห้าหมื่น ชิ้น ในบรรดาหินอุกกาบาตเหล่านี้กว่า เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีต้นกำเนิดมาจากดาวเคราะห์น้อยที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ และขนาดของหินอุกกาบาตนั้นจะมีตั้งแต่ สี่ถึงหกสิบสี่ มิลลิเมตร ไปจนถึงขนาดเท่ากำปั้น และบางส่วนมีขนาดใหญ่กว่าอาคาร และส่วนที่เหลือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถูกตรวจสอบว่ามีต้นกำเนิดมาจากดวงจันทร์หรือดาวอังคาร ถึงแม้อุกกาบาตนั้นจะดูคล้ายกับหินบนโลก แต่มักจะมีร่องรอยของการเผาไหม้ที่ผิวเสมอ รอยไหม้นี้เกิดจากการหลอมละลาย เมื่อได้รับความร้อนที่สูงมาก เกิดจากการเสียดสีที่ชั้นบรรยากาศ และอุกกาบาตที่นำมาใช้เป็นอัญมณีสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภท ได้แก่ อุกกาบาตชนิดหิน อุกกาบาตชนิดหินเหล็ก และสุดท้าย อุกกาบาตชนิดเหล็ก และพบว่าอุกกาบาตชนิดหินนั้นยังสามารถแบ่งย่อยได้อีกเป็นสองชนิด ได้แก่ คอนไดต์และอะคอนไดต์ โดยที่คอนไดต์นั้นจะมีลักษณะเด่นคือ คอนดู ซึ่งมีลักษณะกลม มีขนาดไม่กี่มิลลิเมตร คอนดูเหล่านี้ประกอบไปด้วยแร่ซิลิเกต จำพวกโอลิวีน และไพรอกซีน ส่วนอะคอนไดต์นั้นจะไม่มีคอนดูอยู่ภายใน ส่วนอุกกาบาตชนิดเหล็กนั้น คือชิ้นส่วนของแร่เหล็กและนิกเกิล โดยมีเหล็กเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่แล้วประกอบด้วยแร่คามาไซต์และแร่อื่นที่เหลือเป็นแร่นิกเกิลและแร่แทนไนต์ โดยมักจะเกิดในระนาบของแลตติส ซึ่งทำให้ผิวหน้าตัดของอุกกาบาตนั้นมีเส้นที่เรียกว่าเส้นวิสแมนสตาแทน อุกกาบาตชนิดที่สาม อุกกาบาตชนิดหินปนเหล็กนั้น มีส่วนผสมของแร่เหล็กและนิกเกิลอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแร่ซิลิเกตโอลิวีน หรือไพรอกซีนอยู่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอุกกาบาตเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ตกลงมายังโลก อุกกาบาตที่ได้ถูกนำมาทำเป็นเครื่องประดับจะมีชนิดใดกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ อุกกาบาตชนิดที่หนึ่ง พาราไซต์เป็นอุกกาบาตประเภทหินเหล็ก ถูกค้นพบที่เมืองมากาแดน ประเทศรัสเซีย ซึ่งมีส่วนผสมของแร่เหล็กและนิกเกิลอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และซิลิเกตโอลิวีน หรือไพรอกซีน อยู่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับด้านความเชื่อนั้น เชื่อกันว่าเป็นหินที่ช่วยเปิดประตูสู่การรับรู้แห่งจักรวาล ช่วยขจัดความกังวล ความกลัว ช่วยเป็นสื่อสัมผัสระหว่างโลกอื่น ช่วยให้นึกถึงในเรื่องที่ดี ช่วยในการหยั่งรู้ของจักระตาที่สาม และช่วยในเรื่องสมดุลของพลังงานส่วนเกิน อุกกาบาตชนิดที่สอง จีเบียน เป็นอุกกาบาตชนิดเหล็ก หรือ iron meteorite อุกกาบาตจีเบียนนั้น เป็นหินดาวตกที่มาจากนอกโลกเมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อน และถูกค้นพบในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ในสาธารณรัฐนามิเบีย วัสดุธรรมชาติที่มาจากนอกโลกนี้ ได้ตกลงกลางทะเลทรายนามิเบีย ใกล้เมืองจีเบียน และเนื่องจากหินจีเบียนนั้นได้มีน้ำหนักถึง สองหมื่นหกพัน กิโลกรัม จึงทำให้เกิดการลักลอบซื้อขายหินจีเบียน แต่รัฐบาลได้ออกกฎหมายห้ามซื้อขายจีเบียนขึ้น แต่ด้วยปริมาณที่มาก จึงทำให้มีการลักลอบออกมาขายในตลาดมืด และได้มีการนำจีเบียนมาประมูลขายในปัจจุบัน แต่ปริมาณหินจีเบียนก็ได้เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ หินจีเบียนนั้นจะมีลายที่เป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า Wisman Star Tan ลวดลายที่เห็นเป็นเส้นเงาๆ คือเส้นเหล็ก ส่วนที่ด้านคือนิกเกิลที่เกิดจากการเย็นตัวในอากาศที่เย็นลงอย่างช้าๆ สำหรับด้านความเชื่อนั้น เชื่อว่าหินจีเบียน ช่วยให้เกิดความสมดุลทางด้านอารมณ์ ช่วยให้เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น เนื่องจากเป็นหินแห่งจิตใจ อีกทั้งยังช่วยปรับสมดุลทางด้านร่างกาย และช่วยฟอกเลือด เพิ่มธาตุเหล็กในร่างกาย อีกทั้งยังเหมาะสำหรับผู้ที่นั่งสมาธิอีกด้วย หินอุกกาบาตชนิดที่สาม หินอุกกาบาตชนิดเหล็กหรือ iron meteorite โดยมีชื่อว่า หินอุกกาบาตแคมโบเดล เป็นอุกกาบาตที่เคยยิ่งใหญ่ชนิดหนึ่งที่เคยกู้ได้บนโลก มีอายุราวๆ สี่พัน ถึง ห้าพัน ปี เป็นอุกกาบาตที่อยู่ในกลุ่มของ iron meteorite ที่มีองค์ประกอบหลักเป็นแร่เหล็กและนิกเกิล พบในประเทศอาร์เจนตินา ห่างจากกรุงบัวโนสไอเรสประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร หินอุกกาบาตแคมโบเดลนั้นจะมีลักษณะเด่นคือเป็นผิวมันวาว และมีพลังงานที่สูง โดยชาวพื้นเมืองอบอริจินจะนำหินชนิดนี้มาทำเป็นอาวุธและนำมาบูชา หินอุกกาบาต ชนิดที่สี่ ซิกโฮดอาริน ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นั้น บริเวณเทือกเขาซิกโฮดอาริน ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศรัสเซีย ได้เกิดเหตุอุกกาบาตตกบริเวณเทือกเขา ทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหินอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยตกลงมาบนพื้นโลกที่มีน้ำหนักถึง ยี่สิบเจ็ด ตัน อุกกาบาตชนิดนี้เป็นอุกกาบาตชนิดเหล็กหรือไอรอนเมทิโอไลท์ โดยมีเหล็กอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และแร่อื่นเจือปน สำหรับด้านความเชื่อนั้น เชื่อว่าหินซิกโอดารินได้รับการยกย่องว่าเป็นหินแห่งจักรวาล ช่วยในการเติบโตทางด้านวิญญาณ เพิ่มความสามารถทางด้านจิต และการเชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ หินชนิดนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำอาชีพด้านโหราศาสตร์ เนื่องจากจะทำให้การทำนายที่แม่นยำยิ่งขึ้น และอุกกาบาตชนิดที่ห้า มูโอนิโอนาลุสตา อัญมณีจากฟากฟ้า เป็นอุกกาบาตที่มาจากนอกโลก โดยถูกค้นพบในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก โดยค้นพบที่แม่น้ำโมโอริโอ ซึ่งเป็นขอบชายแดนของประเทศสวีเดน เป็นหินอุกกาบาตชนิดไอรอนเมทิโอไลท์ และจะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร โดยเกิดจากเส้นภายในที่เรียกว่าวิสแมนสตาทัน ส่วนประกอบหลักนั้นจะเป็นแร่เหล็กและแร่นิกเกิล โดยที่มีแร่เหล็กอยู่มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแร่อื่นปนอยู่กับนิกเกิลอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสำหรับด้านความเชื่อนั้น เชื่อกันว่ามูโอนิโอนาลุสตาจะช่วยป้องกันอันตรายจากภัยต่างๆ และเป็นตัวแทนแห่งพลังงานจากโลกอื่น ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยลดอาการเศร้าหมอง ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของระบบเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และช่วยเสริมเนื้อเยื่อและรักษาสายตา อุกกาบาตชนิดที่หก ยูโรซู เป็นอุกกาบาตชนิดเหล็ก หรือไอรอนเมทิโอไลท์ ค้นพบในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่ประเทศบราซิล เป็นอุกกาบาตชนิดหายาก จึงเป็นที่ต้องการของนักสะสม สำหรับส่วนประกอบนั้นจะมีแร่เหล็กอยู่เป็นจำนวนมาก และมีโคบอลต์อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล หกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ และแร่อื่นเจือปน นอกจากนั้นแล้วยังมีองค์ประกอบทางเคมีคล้ายคลึงกับอุกกาบาตชนิดแคมโมเดล แต่แตกต่างกันที่จะมีแร่โคฮิไนท์และเซอร์เบอร์ไซต์อยู่เป็นจำนวนมาก สำหรับด้านความเชื่อ เชื่อกันว่าหินอุกกาบาตชนิดนี้จะทำให้เกิดการค้นพบสิ่งใหม่ๆ และยังทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในชีวิต เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจและทางด้านการเงิน อุกกาบาตชนิดที่เจ็ด เซอริชอย เป็นอุกกาบาตชนิดหินปนเหล็ก และได้ถูกค้นพบที่ประเทศเคนยา ในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบหก โดยสองพี่น้องที่กำลังดูแลอูฐของเขา อุกกาบาตชนิดนี้เป็นอุกกาบาตชนิดหินปนเหล็กที่มีส่วนผสมของแร่เหล็กและนิกเกิลอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แร่ซิลิเกตโอลิวีนหรือไพรอกซีนอยู่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอุกกาบาตเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ตกลงมายังโลก สำหรับด้านความเชื่อนั้น เชื่อกันว่าเซอริชอยนั้นจะช่วยในการรับรู้พลังงานแห่งจักรวาล ช่วยเป็นสื่อสัมผัสระหว่างโลกอื่น ช่วยขจัดความกังวล ความกลัว และยังช่วยในการรับรู้ของจักระตาที่สาม นอกจากนั้นแล้วยังช่วยให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางได้อีกด้วย